สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม SandBoX Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับ มีตัวละครใหม่เข้ามา เป็นตัวละครโรซาเลีย แต่เป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ แล้วก็ตู้ที่เป็นตู้ชาย ตัวละครชายผมมีแล้วนะครับ แต่ว่าตู้นี้ผมจะเปิดเอาโรซาเลีย จากรอบที่แล้วนะ ผมเปิดตู้หูเต่า แต่หลุด rate ได้ตัวละครจีนไปนะครับ เป็นตัวละครห้าดาว แต่ตู้นี้ผมไม่ต้องการตัวละครชาย เพราะผมมีตัวละครชายอยู่แล้ว ผมต้องการแค่โรซาเลียนะครับ ถ้าผมได้โรซาเลีย ผมก็จะพอนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวละครชายออกมา ผมจะเก็บ rate ที่จะได้เอาไว้สำหรับตัวละครห้าดาวตู้ต่อไปนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นตู้ไหน เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเลยนะครับ ว่าผมจะได้ใน roll ที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็มีตู้ชายนะครับ มีตัวละครโรซาเลีย มีฟิสเซล มีบาบาร่านะครับ ส่วนตู้อาวุธ ตู้อาวุธผมคงไม่เปิดนะครับ ผมเก็บเพชรไว้เปิดตัวละครอย่างเดียว โอเคครับ เดี๋ยวลองกันเลย ตอนนี้เพชรผมมีอยู่ Primogem ผมมีอยู่หนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็มีหินลุงอยู่แปดอัน เดี๋ยวเราลองดูเลยครับ สิบ roll แรก ผมจะได้อะไร เป็นสีม่วงครับ ขอเป็นตัวละครแล้วกัน ไม่เอาอาวุธนะ โอ้โห ได้ดาบครับ Sacrificial Great Sword นะครับ แล้วก็ฟิเซอร์ออกมา สิบ roll แรกยังไม่ได้นะครับ โรซาเลียนะ ผมโล ผมขอแค่โรซาเลียตัวเดียวนะครับ ต่อไป สิบ roll ครั้งที่สอง โอเค ขอโรซาเลียแล้วกันนะครับ Sacrificial Sword นะครับ เฮ้ยมันไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นดาบซิงชิวนะตัวเนี้ย นี่ไง reset จริงๆด้วยดาบซิงชิวนะครับ ก็ตัวละครซิงชิวผมยังไม่มีดาบก็ ดวงดีครับที่ได้ดาบตัวนี้เอาไว้ให้ใช้นะ แต่ผมยังต้องการโรซาเลียอยู่ดี ต้องการตัวละครโรซาเลีย ตอนนี้เปิดไปยี่สิบ roll แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูสิบ roll ถัดไปครับ โรซาเลีย ขอโรซาเลียเท่านั้น โอ้โห ชายออก อะไรเนี่ย โห ออกตั้งแต่ ตั้งแต่สิบ roll ครั้งที่สามอ่ะ จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย ได้ได้ใช้แน่ๆครับ แต่ว่าตัวละครนี่สิ ผมไม่ดีใจเลย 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 บาบาร่าครับ โอ้โห เหมือนโรซาเลียจะเป็นตัวแรนะ สิบโลครั้งที่สามครับ ต่อไปสิบโลครั้งที่สี่นะครับ ผมขอโรซาเลียแค่ตัวเดียว ขอโรซาเลียตัวเดียว โอเค อย่างน้อยตัวตัวละครสี่ดาวก็มีโอกาสออกได้นะครับ ดาบครับ โอ้โห อาวุธอะไรจะออกมาบ่อยขนาดนี้ สิบ สิบโลครั้งที่สี่ โรซาเลียจะออกมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ไม่ออกครับ อะไรเนี่ย ขอแค่โรซาเลียตัวเดียว สี่ดาวออกมาสองตัวแล้วนะครับ แต่เหลือแค่โรซาเลีย สิบโลครั้งที่ห้าแล้วครับ ฟิตเซลออกมาอีกนะ อะไรเนี่ย โรซาเลียจะออกยากขนาดนี้เลย ไม่ออกครับ สิบโลครั้งที่ห้าแล้วยังไม่ได้เลยนะ สิบโลครั้งที่หกครับ ออกได้แล้วแหละ ดาบ ไม่ออกครับโรซาเลียออกยากมาก นี่มันแรโรซาเลียชัดๆเลย สิบโลครั้งที่เจ็ดแล้วครับ โรซาเลียยังไม่ออกมาเลยนะ แต่ใช้ออกมาตั้งแต่ครั้งที่สามมาแล้วครับโรซาเลีย โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้โรซาเลียแล้วนะ ผมแต่ผมเอาแค่ตัวเดียวพอนะครับ เพราะว่านี่สิบโลครั้งที่เจ็ดแล้ว ก็เท่ากับว่าผมเปิดมาสี่สิบโล หลังจากที่ได้ชายนะครับ แล้วเปิดต่อไปอีกสักสามสิบโลใน rate ที่มันจะการันตีประมาณสักเจ็ดสิบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวละครตามหน้าตู้หรือเปล่าด้วย ตัวนี้ก็ค่อนข้างอันตรายเลย เพราะว่าการันตีผมออกไปแล้วนะ ผมต้องการแค่โรซาเลีย อย่างน้อยก็ได้โรซาเลียแล้ว ผมจะมาทดสอบดูอีกครั้งว่าตัวละครนี้เป็นยังไง ผมเตรียมอาวุธไปแล้วนะครับ โอเคครับ เปิดไปเจ็ดสิบ roll นะครับ ได้โรซาเลียมาแล้ว โรซาเลีย ออกยากกว่าชายด้วยครับ สี่ดาวออกยากกว่าตัวห้าดาวนะ ตู้นี้มันอะไรกันเนี่ย โอเคครับ ตู้นี้จบไว้เท่านี้นะครับ ผมเปิดไปเจ็ดสิบ roll ผมได้ Tartaglia นะครับ หรือว่าชายนั่นเอง ออกมาใน roll ที่สามสิบ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เปิดไปจนถึงเจ็ดสิบ roll ก็ได้โรซาเลียออกมา เพราะฉะนั้นตู้ต่อไปก็ไม่น่าเกินอีกสี่สิบ roll ก็ผมก็จะได้ห้าดาว แต่ห้าดาวจะเป็นตัวหน้าตู้หรือเปล่าตัวนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตู้นี้ก็ได้โรซาเลียมาแล้ว ผมจะไปทดสอบ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปตัวอย่างนะครับ เพราะว่าอาวุธที่ผมจะใช้ทดสอบคือ Dragon Spine Spear นะครับ อาวุธตัวนี้ผมเตรียมไว้สำหรับโรซาเลียโดยเฉพาะ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ดีหรือทำ damage ได้น้อย แต่ผมชอบเอฟเฟกต์ของตัวหอกตัวนั้นนะครับ ก็คือที่จะมีโจมตีเป็นน้ำแข็งตกลงมาใส่ศัตรูตัวเนี้ย ผมว่าโจมตีได้ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปทดสอบกันแล้วผมก็จะลงคลิปต่อจากนี้ให้ได้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
許さない。よ。パーディクト。諦めて。よ。はっ。よ。眠るのよ。はっ。それ。諦めて。や。だ。た。許さない。